เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาไม่รู้ว่าคุณได้มีโอกาสดูไลน์หรือเปล่า มันมีการส่ง
ใช
มันมีการแชร์ภาพของช่างผมคนหนึ่ง
่
ได้เห็นป่ะฮะ ได้เห็นป่ะฮะ
นี่
ใครเห็น
<laughs> เมื่อกี้น้องบอกที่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 หน้าอกใหญ่
ไหน นี่มีมีมีไมโครโฟนไหมอะขอไมโครโฟนหน่อยฮะขอไมโครโฟนหน่อยนะอ่ะให้ไมโครโฟนกับน้องที่อยู่ด้านบนนะครับ เสื้อสีขาวนั่นเองอ่ะยื่นไมค์ไปให้หน่อยครับตรงกลางตรงกลางเลยอ่ะปรบมือให้น้องหน่อยนะครับ so ภาพอะไรที่คุณเห็นชื่ออะไรครับชื่ออะไรฮะ
ชื่อปกครับ
ชื่ออะไรนะ
ปกครับ
ปกนะ
ๆปก
ปกเห็นภาพอะไรครับ
เป็นแบบผู้หญิงนมหกครับ
หญิงนมหก
ผู้หญิงนมหกนะฮะไม่รู้ว่าจะเหมือนภาพนี้ที่เราจะได้โชว์ให้คุณผู้ชมเห็นในขณะนี้หรือเปล่านะอ่ะดูนี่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 อ่าปกเห็นแล้วเห็นแล้วรู้สึกยังไงในฐานะที่เป็นผู้ชายที่ได้รับภาพที่แชร์ผ่านทางไลน์
ก็ตื่นเต้นดีครับ
ตื่นเต้นอยากอยากไปตัดเอ่อผมที่ร้านนี้ไหมคะ
อ่า
อยากไปเหมือนกันครับ
แต่เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอื่นก่อนอื่นปกเป็นผู้ชายก่อนใช่ไหมอ่าปกจะได้รู้สึกกับภาพนี้ไงเพราะเดี๋ยวปกเผลอสืบไปสืบมาปกไม่ใช่เดี๋ยวปกไม่อิน
<laughs> ปก
กลัวปกไม่อิน
ปกรู้ใช่ไหมว่าเขาเป็นช่างทำผม
ใช่ครับรู้ครับ
อ่าช่างตัดผมรู้ใช่ไหมว่าตัดที่จังหวัดไหน
ไม่รู้ครับ อันนี้ไม่รู้
จังหวัดระยอง
ระยอง
นะครับ และถามนิดนึงว่าเพื่อนๆเนี่ยของปกเนี่ยพูดถึงคนคนนี้ไหม
เออไม่พูดครับแต่ว่าแชร์กันในเฟซเยอะเลยครับ
โอ้ยแชร์กันในเฟซ
ไม่พูดแต่ว่าแชร์ในเฟซเยอะเอ อ
ใช่แชร์กันเยอะ
เออ ขอเขาบอกว่าคนคนนี้เนี่ยชื่อสาย และน้องสายเนี่ยเพิ่งเปิดร้านทำผมเนี่ยร้านตัดผมทั่วทีที่ระยองได้สามวัน
ค่ะ
จ้ะ
อืม
มีคนก็เอาภาพนี้แหละแชร์ว่อนในโซเชียล
อืม
ปรากฏว่าวันต่อมาฮะทรายด้วยความที่ตื่นมาเอ๊ะจะมีลูกค้าไหมปรากฏว่าผู้ชายเป็นสิบเป็นร้อยเข้ามานั่งรอในร้าน
เออดังเลยอ่ะ
แน่นเลยเหรอ
แน่นร้านเข้ามานั่งรอตัดผมถึงขั้นที่ว่าเธอนั้นโพสต์ลงโซเชียลบอกว่าโทษนะคะไอ้เก้าอี้ในร้านเนี่ยมีไว้ให้แขก
มันไม่พอ เออ
อืม
ไม่ได้มานั่งดูเขาบอกว่ามีตำรวจเนี่ยโทษนะฮะมาไลฟ์ในร้านเธอด้วย
เหรอ
ตำรวจมาถึงมาไลฟ์คุณตำรวจมาไลฟ์ตัวเธอโอ้โหเธอก็งงว่าเฮ้ยมันทำไมมันเป็นอย่างนี้
ตำรวจไลฟ์
สุดท้ายเมื่อเมื่อเมื่อวานที่ผ่านมาปิดร้านก่อน
ไม่ไหวเนาะ
มันรับไม่ทันไง
ตั้งหลักใหม่ตั้งหลักใหม่
คนวิจารณ์ครับหนึ่งชุดโป๊ไปหรือเปล่าในการตัดสองเอ๊ะผู้หญิงคนนี้ดูเหมือนแบบสาวพริตตี้เซ็กซี่มันจะมีความสามารถเหรอในการตัดผมนะฮะเราทำยังไงฮะทีมงานเราก็เลยเชิญทรายมาร่วม
อืม
Facebook Live กับเราเมื่อวานนี้ทรายและพี่เดินทางจากระยองมาเลยนะฮะ
อืม
ไวมากนะคุณเนี่ย
เพื่อมาไลฟ์กับวดอ
มาเมื่อวาน
ไวมาก
แล้วแล้วขอบอกว่าเมื่อวานเนี่ยตอนประมาณสองทุ่มกว่าๆให้ให้ให้น้องๆดูภาพ
โอ้ทราย
น้องทรายนิดหนึ่งนะฮะเอ่อปกอยู่ไหนปกอ่ะไมโครโฟนอยู่กับปกอ่ะ เห็นตัวจริงแล้วรู้สึกยังไงปก
สวยครับสวย
อะไรนะสวย
สวยมากครับ
สวย
เออเขาบอกว่าผู้ชายบางคนชอบผู้หญิงที่ใส่ลวดด้วยไง
เขาเป็นผู้หญิงจริงๆใช่ป่ะ
ผู้หญิงร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วแล้ว
อย่าไม่อิจฉานะคะโอ้นเราไม่อิจฉา
ทำไมไม่ใส่เสื้อที่มีแขนมาถึงศอกเสิร์กหน่อยเลยทำไมจะต้องมาเปิดอย่างนี้ล่ะคะคุณน้อง
เดี๋ยวก่อนเราจะบอกว่าชุดที่เราให้ใส่เนี่ยตอนแรกเนี่ยเธอใส่แบบมิดชิดมาก
อ๋อ
แต่ทีมงานบอกบอกว่าเปิดไลฟ์มากลัวเดี๋ยวคนจะจำไม่ได้ว่าเป็นใคร
เออ
อืม
น้องเขาก็อายไงแต่ทีมงาน
เออ
Woody World นะ โน้มน้าวจนเปลี่ยนนะ
จนเปลี่ยนเสื้อ
อ่าถูกต้อง
อืม
แล้วพอเปลี่ยนขึ้นมาปั๊บเธอก็มานั่งอธิบายให้เราฟังว่าหนึ่งเนี่ย วันนั้นที่ถ่ายภาพภาพนี้เนี่ยนะฮะเป็นภาพที่ครอบครัวเธอถ่าย
จ้ะ
ตอนนั้นยังไม่ได้เปิดยังเป็นทางการนะฮะพอ
อืม
อืม
ถ่ายเสร็จปั๊บถึงจะไปเปลี่ยนชุดในการทำงาน
ค่ะ
คนก็เลยแชร์เธอก็รู้สึกว่าเอ้ยทำไม มันเป็นภาพส่วนตัว
โอ
เนาะอยาก้ให้มองที่ของอยากให้มองที่ความ
อืมอืม
อืม
สามารถนะฮะหลังจากนั้นเธอก็ตัดวอดอไงเมื่อวานเล็มหัววอดอ
อืม
และมีเล็มทีมงานแล้วชื่อคุณดุ๋ม ซึ่งคุณดุ๋มปกติ
เล็มทีมงานเล็มผมทีม
เล็ม
เล็มผม
งาน
ผมเล็มผม
ทีมงาน ซึ่งเขาบอกว่าคุณดุ๋มแห่ง Woody World เนี่ยหน้าดูไม่ได้เลย
คุณดุ๋ม
จริงๆปกติแล้วหน้าดูไม่ได้เพราะผมมันมันมันลุงลังไปหมดไง
ตายแล้วอยากเห็นหน้าคุณดุ๋มเลยอ่ะ
นี่ไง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 ปรากฏว่าคุณดุ๋มเนี่ย อนุญาตให้เธอซอยผมทั้งทั้งที่ดุ๋มเนี่ย save ผมยาวมานาน
จ้ะ
ดุ๋มผมยาวนะ
ดุ๋มเหรอ
น้องดุ๋มน้องดุ๋มน้องดุ๋มนะฮะ
น้องดุ๋ม ผมยาว
หรือว่าพ่อเป็นน้องทรายก็เลยยอม
ใช่
เออ
ใช่ไหมอยากจะตัดผมกับน้องทรายไง
คือ คืออย่างนี้สายเขาเป็นคนเลือกเองว่าทีมงาน Woody World คนไหนที่เหมาะในการซอยผมและจะดูดีเพราะว่าคนจะบอกบอกว่าเธอไม่มีความสามารถ
เขาเลือกคุณ จ้ะ
เธอบอกนะครับบอกบอกว่าพี่ หนูเจอพี่ในงานงานหนึ่งพี่งานพรมแดงพี่ WOODY เชื่อไหมคือด่าว่าผมเลยนะ
อืมอืมอืม
พี่เดินเข้ามาในงานหนูเห็นแบบโอ้พี่หล่อมากหนูอยากจะแบบให้พี่มาทักหนูปรากฏว่าพี่เดินผ่านหน้าหนูไปเมินแล้วไม่มองหนูแล้วพี่ไปกอดปอยตีชดาหนู แค้นใจมากหนูก็เลยบอกตัวเองว่าทำไมหนูไม่สวยพอเหรอเท่ากับปอยสักวันหนึ่งหนูจะต้องได้มาเจอกับพี่วู้ดดี้
นั่นไง
และสุดท้ายเมื่อวานนี้เราก็ได้เจอกันจริงๆนะครับ
อืม
เธอ เธอเรียนตัดผมนะครับกับสมศักดิ์ชลาชน
อ่
ค่ะ
อาจารย์สมศักดิ์แล้วก็ได้เป็นเด็กฝึกงานได้ร่วมงานสองปีนะ
า จ้ะ
หลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยเธอก็แบบฉันจะจริงจังแล้วในการตัดผมในการทำผม
อืม
inner มาเต็มมากก็เลยไปร้าน barber ไปเรียนตัดแบบผู้ชาย
เออ
ไปมาทุกสาย สมัครงานไปยัง Never Say Cut ร้านโน้นร้านนี้ร้านนั้นเธอบ่นบอกว่าไม่มีใครรับเลย
อืม
อ้าว
หนูเปลี่ยนโปรไฟล์เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกสิบครั้งก็ไม่มีใครรับเลย
อืม
หนูก็เลยตัดสินใจไม่เป็นไรงั้นก็เปิดร้านเองที่ระยอง
โอ้ทำไมเพราะอะไรเขาเขาถึงไม่รับเนาะเขาบอกเหตุผลปะ
เออ เขาเขาไม่บอกเหตุผลเหมือนกับว่าอาจจะดู
สวยเกินไป
สวยไปเออ
เซ็กซี่ดูสวยก็คงไม่มีความสามารถมั้งอะไรเงี้ย
อืม
อ๋อ
แต่ขอบอกว่าเธอก็เลยเปิดร้านเองแล้วเป็นยังไงฮะเปิดร้านเองปรากฏว่าตอนนี้ดังมาก
ดังเลยอ่ะ
นี่คุณดุ๋มจะหลับแล้วนะเนี่ยเคลิ้มมากเลย
อ่ะ
เคลิ้ม
อ่ะเออ
เมื่อวานนี้คุณผู้ชมเราได้ทุบสถิติ Facebook Live ในประเทศไทย นะฮะสำหรับสำหรับรายการตอนกลางคืนเนี่ย มีคนดูต่อเนื่องพร้อมกันเป็นหมื่น เมื่อวานนี้แค่ ห้าสิบ นาที เริ่มต้น ห้าสิบ นาที หนึ่งล้านวิวครับเมื่อวาน
ว้าว
บอกบอกเลยว่าคนแบบชอบมาก
เลิศอะ
มามี
เลิศอ่ะ
เราคงจะต้องปลดแขนเสื้อแล้วก็ นิ้วเจคัทแล้วล่ะ
คุณผู้ชมเราไม่อยากให้คุณพลาดเวลาเราไลฟ์ทุกวันนะเดี๋ยวนี้กับแขกคนพิเศษระดับประเทศหรือคนที่เป็นข่าว คุณถามไงว่าเอ๊ะไม่ได้ทำเกิดมาคุยแล้วไปอยู่ที่ไหน คุณก็ได้ดูในหน้า Facebook WOODY เนี่ยแหละฮะวันนี้คุณกดไลค์และไปติดตามเนื้อหาของเราแล้วหรือยังฝากด้วยแล้วกันนะครับ Facebook Woody
คุณวูดดี้แล้ว เขาจะกลับไปใช้ชีวิตปกติเขาได้ไหมเนี่ยเขาดังมากแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ขอบอกว่าตอนนี้เธอว่าทำใจแป๊บหนึ่งวันสองวัน
เออ
และเดี๋ยววันจันทร์วันจันทร์น่าจะกลับไปแล้วก็ไปเปิดร้านใหม่ แต่ความใจบุญของเธอคืออะไรรู้ป่ะตัดตัดผมอยู่นะพี่วู้ดดี้หนูว่านะ หนูอยากจะตัดผมแล้วก็เอาเงินไป ช่วยชาวใต้อะ พี่วู้ดดี้พี่วู้ดดี้จัดเลยเดี๋ยวหนูจะเกณฑ์แบบว่าช่างผมมาตัดให้ฟรี
อืม เออก็น่ารักเนาะ
อ๋อช่วยกันเออน่ารักดี
ดังนั้นเราก็เลยคิดโครงการขึ้นมาครับคุณผู้ชมสดๆร้อนๆเมื่อคืนชื่อว่าเกิดมาตัดช่วยชาวใต้
โอ
อื
เออ
ม
้น่ารักน่ารัก
นี่ แล้วจะบอกว่าโครงการนี้จะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ก็คืออีกอาทิตย์หนึ่งนะฮะ
ค่ะ
ขอฝากประชาสัมพันธ์ผ่านทางตื่นมาคุยเลยนะครับถ้าหากว่าคุณเป็น barber เป็นช่างผมเป็นนักเล็มผมอะไรก็ได้ขอให้คุณมีจิตศรัทธาที่อยากจะช่วยกันตัดผมให้ฟรี เงินทุกบาททุกสตางค์ที่เขาจะมอบให้กับเราเนี่ยนะฮะคนที่มาตัดเนี่ยเราจะไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น และเราก็จะมอบนะฮะลงไปยังพี่น้องชาวใต้เพราะตอนนี้ยังขาดแคลนความช่วยเหลือกันอีกเยอะมากนะครับคุณผู้ชมครับถ้าหากว่าคุณเป็นช่างผม
ค่ะ
barber นักตัด inbox มาหา WOODY หน่อยนะครับที่ Facebook ของ WOODY เองส่วนตัวเลยและทีมงานจะติดต่อกลับไปนอกจากนั้นแล้วนะครับเรากะจะจัดยังไงรู้ไหมฮะ
อืม
ไงคะ
สี่ภาคเลยพร้อมกัน
อือหือ
อืม
เชียงใหม่กรุงเทพ อีสาน รวมไปถึงภาคใต้ภาคใต้เราคงมีพันธมิตรอย่างเช่นที่หาดใหญ่ห้างไดนาเนี่ย
อือหือ
เราต้องการพื้นที่ในร่ม
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดตัดกลางแจ้งนี่มันร้อนไงมันลำบากพื้นที่ในร่มถ้าหากว่าใครห้างไหนใจกลางเมืองที่อยากจะร่วมโครงการนี้กับเราช่วยแจ้งมายัง
ไม่ได้เออ
Woody World หน่อยนะครับเราแค่ขออนุญาตใช้พื้นที่ของคุณนะ
ค่ะ
เราต้องช่วยกันนะจำได้ไหมตอนที่ว่าน้ำท่วมปีห้าสี่ที่
อือ
ใช่
กรุงเทพอ่ะ
หือ
ใช่
พี่ๆน้องๆชาวใต้หรือว่าไม่ทุกทุกภาคเขาก็ช่วยเราเพราะ
อืม อืม
ใช่
ฉะนั้นเราเป็นคนไทยเหมือนกันช่วยอะไร
ถูกต้องถูกต้อง
ค่ะ
ได้เราก็ช่วย
อ่าหรือถ้าหากว่าคุณมีโต๊ะมีเก้าอี้มี
ค่ะ
อืม
กระจกอะไรอย่างเงี้ยคุณเป็นบริษัทที่มีสิ่งเหล่านี้
มาช่วยกัน
ก็มาช่วยกันตั้งหน่อย และเดี๋ยวผมจะเป็นพ่องานในการบริหารเองนะครับ
ค่ะ
อืม
เอาล่ะไม่น่าเชื่อว่าการแค่คุยไลฟ์กับผู้หญิงที่เป็นกระแสดังในโซเชียลเนี่ยจะได้ผลลัพธ์ที่ดีถึงขั้นที่ว่าเราจะได้สามารถเอาเงินไปช่วยชาวใต้ได้ด้วยนะครับ
จริงค่ะ
จ้ะ